บัตรคนจนรอบใหม่เดือนพฤษภาคมนี้รายเก่ารอเฮ คืบหน้าล่าสุดการลงทะเบียนปี หกสิบแปด คัดกรองคนจนไม่จริงตัดทิ้ง สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และก็เช่นเคย ทางช่องอัปเดตข่าวสารสวัสดิการต่างๆ การแจกเงินต่างๆ จากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้แจ้งข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนล่าสุดในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาอัปเดตพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งแน่นอนก่อนรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ ก็ฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ อัปเดตกันนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืบหน้าไปอย่างไรบ้าง รวมไปถึงแจ้งข่าวรายเก่า สามร้อย บาท รอเฮเงินรอบใหม่เดือนพฤษภาคมนี้นะคะสำหรับการรับเงินของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าทุกท่าน ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ยังได้รับเงินช่วยเหลือต่อเนื่องนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีกำหนดการเลื่อนการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ออกไป แต่ก็ไม่มีผลกระทบสำหรับรายเก่าทุกท่านอย่างได้รับการช่วยเหลือต่อเนื่องนะคะจนกว่าจะมีการประกาศจากทางกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ทางกระทรวงการคลังนะคะ จะโอนเงินช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกว่า สิบสี่จุดห้า ล้านคน เพื่อให้ใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็จะถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแล้วนะคะ จะได้รับเงินรอบใหม่กันแล้ว ส่วนใครที่ยังไม่ได้ใช้สิทธิของเดือนเมษายนก็รีบด่วนนะคะ เหลือเวลาอีก สอง วันเท่านั้นนะคะ ในการใช้สิทธินะคะ รับเงินช่วยเหลือต่างๆจากทางรัฐบาลนะคะ สำหรับวงเงินช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนพฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ยังได้รับวงเงินเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งนะคะก็คือวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน แล้วก็วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะคะ รถบขส รถไฟฟ้า ขสมก รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส เอ อาร์ แอล อี บี เอ็ม นะคะ และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ซึ่งมีผู้ที่ใช้สิทธิเยอะขึ้นนะคะ เพราะมีการให้รถโดยสารเอกชนนะคะ เข้าร่วมโครงการนี้ด้วยนะคะ ก็เดินทางกันเยอะเลยทีเดียว ใช้สิทธิกันเยอะเลยทีเดียวสำหรับสิทธินี้นะคะ วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ใครยังไม่ทราบนะคะ เพราะบางคนนะคะ ก็คิดว่า ค่ารถนะคะ อยู่ในวงเงิน สามร้อย บาทนะคะ ซึ่งมันคนละส่วนกันนะคะ ค่ารถ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่วนวงเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค สามร้อย บาทนะคะ ซึ่งมันแยกกัน บางท่านไม่ทราบนะคะ คิดว่าใช้ สามร้อย บาทไปแล้วไม่สามารถเดินทาง ไม่สามารถซื้อตั๋วรถเดินทางได้นั่นเองนะคะ ก็ฝากบอกต่อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ยังไม่ทราบกันด้วยนะคะ มีรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการเยอะเลยทีเดียว ทุกสายนะคะ ก็ลองสอบถามที่สถานีขนส่งได้นะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นนะคะ ก็ยังจะมีการช่วยเหลือในส่วนของค่าไฟและค่าน้ำประปาด้วยนะคะ ในส่วนของค่าไฟฟ้านะคะครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน ห้าสิบ หน่วยต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา สาม เดือนจะได้รับสิทธิ์ค่า ไฟฟ้าฟรีนะคะ ตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบัน ครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าเกิน ห้าสิบ บาทต่อเดือนนะคะ แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทจะได้รับการสนับสนุนค่าไฟฟ้าในวงเงินไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนค่ะ และก็สำหรับค่าน้ำประปานะคะ สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ สำหรับกรณีใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาท แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะคะ จะได้รับการสนับสนุนในวงเงิน หนึ่งร้อย บาท โดยส่วนที่เกินมานั้นนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็จะต้องชำระเงินเองนะคะ กรณีใช้น้ำประปาเกิน สามร้อยสิบห้า บาทนะคะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนั้นจะต้องเป็นผู้จ่ายเองทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นเงื่อนไขในการรับการช่วยเหลือสำหรับค่าไฟและค่าน้ำนะคะ บางท่านก็ยังไม่ไม่ทราบนะคะ หลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะ ว่าห้ามใช้เกินเท่าไหร่นะคะ ใช้เกินเท่าไหร่จะต้องเสียเงินเองนะคะก็ยังมีเงินพิเศษนะคะ
และก็
ในการช่วยเหลือนะคะ เงินพิเศษนี้ ก็จะได้รับหนึ่งกลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มผู้พิการนะคะ ที่ได้รับเบี้ยผู้พิการในทุกๆเดือนนะคะสำหรับผู้พิการที่ได้รับเงินจากทางกรมบัญชีกลางนะคะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ที่ได้รับเดือนละ แปดร้อย นั้นนะคะ ถ้าท่านมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเงินสดอีก สองร้อย บาททุกวันที่ ยี่สิบ ของเดือนนะคะสำหรับสิทธิผู้พิการที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ และนี่นะคะก็เป็นการช่วยเหลือ รอบใหม่ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ รอรับเงินกันได้เลยนะคะ ในส่วนของใครที่ยังไม่ได้ใช้ในสิทธิบัตรคนจนเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นอย่าลืมนะคะ เหลือเวลาอีก สอง วัน ท่านยังสามารถใช้สิทธิกันได้ บางท่านลืมนะคะว่าใช้ไปแล้วหรือยังนะคะ ก็ลองไปตรวจเช็คกันได้นะคะสำหรับรอบใหม่นะคะ รอบใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ การลงทะเบียนรอบใหม่นั้นนะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่นะคะ ซึ่งณตอนนี้ข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ทางกระทรวงการคลังก็ได้ประกาศเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะ ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ จะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ก็มีการประกาศเลื่อนจากทางกระทรวงการคลังนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะก็ต้องคอยเกาะติดข่าวสารกันไปเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะรายใหม่ทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะคะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปมีสิทธิ์ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ส่วนรายเก่านะคะ ก็มีสิทธิพิเศษนะคะ ไม่ต้องลงทะเบียนแต่จะมีการคัดกรองนะคะ ว่าท่านยังตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขอยู่หรือไม่ ถ้ายังตรงตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขอยู่นะคะ ก็จะได้รับสิทธิต่อเนื่องนะคะ ส่วนรายใหม่ทุกท่านนะคะ แน่นอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ทางกระทรวงคลังมีการคัดกรองอย่างหนักนะคะ ใครที่จนไม่จริงจะโดนตัดออกแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ ใครที่คอยลงทะเบียนอยู่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆนะคะ ซึ่งแน่นอนทางช่องอัปเดตข่าวสารแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนมาหลายปีต่อเนื่องแล้วนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารกันค่ะสำหรับวันนี้อัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ